สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวนะครับเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเพิ่มเติมให้ได้รับทราบนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับผมท่านจะได้รับเพิ่มอีกคนละ 1 เดือนนะครับและผมก็จะมาเผยกำหนดการโอนเงินเบื้องต้นทั้ง 13 จังหวัดให้ได้รับทราบด้วยนะครับไปรับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก 1 เดือนนะครับผมก็คือพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับผมซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเยียวยาเพิ่มเติมอีก 1 เดือนนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะครับวันนี้นะครับวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับครม.ก็ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก 1 เดือนนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับจะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก 2,500 บาทเป็นเดือนที่ 2 นะครับ และผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับท่านจะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีกคนละ 5,000 บาทเป็นเดือนที่ 2 เช่นกันนะครับ สำหรับกำหนดการโอนเงินรอบที่ 2 ของคนที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 หรือว่ามาตรา 40 นะครับผมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับผมจากแหล่งข่าวนะครับแจ้งว่าทางสำนักงานประกันสังคมนะครับจะทำการโอนเงินรอบที่ 2 ให้กับทุกกลุ่มให้แล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายน 2564 นี้นะครับผมเนื่องจากว่าช่วงประมาณกลางเดือนนี้นะครับจะมีการโอนเงินเยียวยาของกลุ่มที่เหลืออยู่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการโอนเงินเยียวยารอบที่ 2 ให้กับกลุ่ม 13 จังหวัดนี้นะครับผม และถ้าหากมีความชัดเจนเรื่องกำหนดการโอนเงินเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปแล้วก็จะมาแจ้งให้ได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สรุปประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ได้ทราบต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ